สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ผมหมอณัฐวัฒน์นะฮะทางช่องนะครับ วันนี้ก็มาพูดถึงชาวราศีกรกฎกันหน่อยนะฮะหรือลัคนาราศีกรกฎของท่านนะครับ ช่วงของเดือนสิงหาคมนะฮะภาพรวมเนี่ยผมบอกไว้ก่อนนะว่า ดาวหลายๆดวงที่อยู่ในเรือนการเงินนะครับ ก็เกี่ยวด้านรายได้นะ รายได้ รวมไปถึงโชคลาภด้วยเหมือนกันนะครับ หลายๆท่านในช่วงนี้นะครับ มาดูกันหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับมาเริ่มเลยนะครับ ลัคนาหรือราศีของท่านนะฮะถ้าใครทราบเวลาเกิดหรือลัคนาก็ดูราศีกรกฎเลย บางท่านไม่ได้ทราบนะครับก็เช็คในเรื่องของราศีกรกฎนะครับผมมาดูกันหน่อยนะฮะสิงหามีดาวอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีดาวพุธที่ย้ายนะฮะหรือเรียกว่าเดือนนี้ย้ายสองครั้ง หรือเรียกว่าดาวพุธโคจรเร็วนะครับ โคจรเร็ว นะครับ แล้วก็มี ดาวพฤหัสดาวเสาร์พักหรือเรียกว่าถอยนะฮะอยู่ในช่วงระยะนี้นะครับ แล้วประกอบกับเป็นดาวเล็งมาให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎด้วยนะครับ มาดูกันหน่อยนะฮะ ตำแหน่งของดวงดาวก็ตรงกับวันที่หนึ่งสิงหานะครับ รูปทรงก็จะเห็นสำคัญว่าดาวหลายๆดวงที่อยู่ในเดือนการเงินทั้งดาวอังคารนะครับ และดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์ก็เป็นทั้งเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับ และก็ดาวอังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงานที่ตรีโกณกับดาวมฤตยูนะครับ หรืองานและรายได้ของเจ้าตาจะต้องแบบว่าไม่คาดคิดหรือผันผวนตลอดเวลานะครับ ในช่วงที่ผ่านมาด้วยนะครับผม มาดูนะครับว่าในมุมนี้ทำให้ภพการเงินค่อนข้างสัมพันธ์ดีนะครับ ประกอบกับดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินด้วยก็เข้ามาสู่ ในราศีกรกฎในช่วงนี้เช่นกันทำให้นะครับรายได้และสัมพันธ์โยงกับดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนเกษตรเป็นทั้งภพ ของดาวคู่ครองนะครับ หลายๆท่านถ้ามีดาวคู่ครองนะครับ ก็จะจะมีโจทย์เลยว่า ช่วงนี้ สัมพันธ์ดีกับคู่ครองและส่งผลเงินและรายได้นะครับ ถ้าเรามองมุมนี้นะครับ จะเห็นดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนการเงิน หมายถึงรายได้ของคู่ครองหุ้นส่วน และก็เล็งกับ ดาวเจ้าเรือนการเงินของเราในภพการเงินเห็นไหมฮะก็หมายถึงเงินหรือทรัพย์สิน มรดกอะไรอย่างนี้เป็นต้นได้เช่นกันนะครับ ของตัวเช่าตา มาดูนะฮะ วันที่ห้าสิงหานะดาวพุธใหญ่ ดาวพุธนะครับ ก็จะเข้าไปสู่ในเรือนการเงินของชาวราศี นะฮะกรกฎสัมพันธ์กับด้านอะไรครับงานและธุรกิจ ที่จะเกิดขึ้น หลายๆท่านนะครับ ที่รอคอยในเรื่องรายได้และการเงินนะครับในช่วงระยะนี้ก็มีผลของตัวเจ้าชะตานะฮะ อิทธิพลดาวพุธแล้วก็เจอทั้งดาวศุกร์อย่างที่ทราบนะครับดาวศุกร์ก็เป็นทั้งในเรื่องของ ลาภะและอยู่ในภพการเงินกับเรามีโชคลาภได้หนึ่งหนึ่งเช่นกันนะครับแล้วก็ดาวพุธก็สัมพันธ์ในเรื่องของที่ทางที่อยู่นะครับบางท่านจะมีเกณฑ์นะครับ เงินเงินเก็บหอมรอมริบหรือการเงินจะสัมพันธ์ที่อยู่บางท่านก็มีโปรเจกต์เรียกว่า ต้องการเรื่องที่อยู่หรือเรื่องที่ ลดลาอะไรอย่างนี้เป็นต้นหนึ่งโจทย์นะฮะ ดาวพุธย้ายนะครับก็ประมาณวัน วันที่ห้านะครับแล้วก็ประมาณแปดโมง ช่วงนั้นนะครับ ทำให้เจอกับดาวอังคารก็คือดาวเจ้าเรือนการงานของตัวชะตาอยู่ในภพการเงินนะฮะบางท่านมีการเจรจา และเรื่อง ตกลงซื้อขาย อันนี้เป็นต้นเหมือนกันนะครับตกลงซื้อขายนะครับ เพราะว่าดาวทั้งสี่ดวงไปเล็งกับดาวพฤหัสนะครับและเปรียบเทียบกับดาวเสาร์และดาวอาทิตย์ที่กุมกันอยู่เห็นไหมครับผม แล้วก็ช่วงนี้ดาวจันทร์เนี่ย อยู่ในภพราศีเมษและก็สองสามวันนี้ก็จะไปอยู่ในภพราภะนะครับแล้วก็ ไปเจอราหูและก็จะมีทั้งดาวศุกร์ฟ้องอยู่ในภพการเงิน ก็จะมีเกณฑ์ ความสำเร็จในช่วงระยะ สองสามวันนี้นะครับของมีผล ดาวพุธย้ายนะครับ ก็กินเวลาแล้วนะครับแล้วเข้าสู่วันที่สิบสี่ศุกร์ย้ายนะครับศุกร์ อย่างที่ทราบเป็นทั้งดาวเจ้าเรือน เจ้าเรือนอะไรบ้างครับลาภะนะดาวที่อยู่นะครับแล้วก็จะอยู่ในภพของราศีกันนะฮะ ในด้านการเดินทางการติดต่อการสื่อสารนะครับอยู่ในภพดาวพุธและอยู่ในบ้านอยู่ในภพการเงินของตัวเจ้าตาด้วยเหมือนกันเห็นไหมฮะ เนื้อเรื่องเนี่ยก็ยังสัมพันธ์ที่ดีเห็นไหมครับผมหลายๆท่าน แล้วก็ทำมุมกับดาวเสาร์และดาวราหูด้วยนะฮะสัมพันธ์ในด้านที่ผมบอกไปแล้วว่า ถ้าคุณทำงานทำงานช่วงนี้หรือหรือร่วมกับคู่ครองอยู่ ก็จะต้องไป ทำงานร่วมกันหรือทำหากินร่วมกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับช่วงนี้ ของกรกฎนะครับ อิทธิพลดาวศุกร์ใหญ่นะครับ แล้วก็เข้าสู่วันที่สิบเจ็ดนะฮะ ดาวอาทิตย์เจ้าของบ้านนะฮะนั้น จริงๆแล้วเนี่ย อาทิตย์ก็กุมกับเรามาแล้วนะครับเกี่ยวด้านรายได้และการเงินอยู่แล้วนะครับผมก็จะเข้าไปอยู่ราศีสิงห์คือเจ้าของบ้านเข้ามาแล้วแหละนะฮะเจ้าของบ้านเขาจะเข้ามา ดูสิครับมีดาวทั้งสี่ดวงนะฮะสี่ดวงเลยนะฮะถือว่าเยอะนะครับช่วงนี้ ในเรื่องของอะไรครับเงินทองและทรัพย์สินโยงกับธุรกิจของมฤตยู ใช่ไหมครับผม หลายท่านนะฮะก็จะมีเรื่อง ธุรกิจรายได้ ของตัวชะตาแล้วก็ ดาวอาทิตย์ ก็ต้องมีความขัดแย้งกันบ้างในเรื่องของงานธุรกิจและรายได้ บางท่านนี่ไม่ทราบว่าเป็นเรื่องของผลประโยชน์กันหรือเปล่า นะฮะชาวราศีกรกฎนะครับผม ของท่านนะ แต่ยังไงซะ ดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนเกษตรเจ้าของบ้าน ถึงจะเป็นยังไงก็แล้วแต่หรือจะเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่ ไอ้คำว่าได้เนี่ยจะมีผลกับเราอยู่แล้วเพราะว่าเป็นดาวเจ้าเรือนเกษตรใช่ไหมครับ แล้วก็เล็งกับดาวพฤหัสดาวคู่มิตรกันอยู่นะฮะเห็นไหมครับ ก็เรียกว่าบางท่านนี่เรียกว่าแบ่งสรรปันส่วนกันก็มีนะฮะในเรื่อง การเจรจา ผลประโยชน์ธุรกิจหรือทรัพย์สินอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ชาวราศีกรกฎนะครับ ดาวที่ก็อยู่ประมาณหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับต้องมีแน่นอนนะครับในช่วงนั้น และก็วันที่ยี่สิบสามสิงหานะครับพุธย้ายถือว่าพุธโคจรเร็วมากนะครับ ดาวพุธก็จะอยู่ราศีกันนะฮะ ราศีกันนะครับแล้วก็เป็นภพแห่งการเดินทางแน่นอน นะฮะ นั้นชาวลัคนาราศีกรกฎหลังจาก มีในเรื่องของรายได้ทรัพย์สินที่เกิดขึ้นแล้วนะฮะ ก็จะมีภพแห่งการเดินทางนะเดินทางอะไรบ้างบางท่านนะฮะ เดินทางในที่นี้ก็สัมพันธ์กับดาวพุธพุธเนี่ยที่ผมบอกไปแล้วว่าเป็นพุธความหมายเรื่องที่อยู่ใช่ไหมฮะเป็นลาภะลาภะเนี่ยดาวศุกร์เนี่ย ตีโจทย์อย่างนี้นะครับบางทีลาภะอยากได้ อยากได้ของขวัญอยากได้รางวัลอย่างนี้เป็นต้นนะ ช่วงนี้มีแนวโน้มว่าจะต้องไปติดต่อ หลายท่านเกี่ยวเรื่องที่ทางทรัพย์สินอย่างนี้เป็นต้นเพราะสืบเนื่องมาจากตรงนี้อยู่แล้ว ใช่ไหมครับผมนะฮะสืบเนื่องมาจากตรงนี้นะถ้าอาทิตย์อาทิตย์อยู่ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด จนถึง สิบหก สิบเจ็ดของเดือนหน้า ถ้าพุธศุกร์โคจรตำแหน่งนี้มีผลแน่นอนนะฮะ ถ้าย้ายมาเร็วนะฮะแต่ต้องไปดูเช็คของเดือน สิงหาคมกันยายนอีกทีหนึ่งนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับแต่ภาพรวมเนี่ยผมไปให้ทิศทางที่ที่บวกนะฮะทิศทางที่บวกมาก ในช่วงระยะนี้ของชาวราศีกรกฎหลายๆท่านนะฮะประกอบกับถ้าคุณมีดาวนี่ครับดาวเสาร์ที่เรียกว่า คุณภาพที่ดี และก็บ่งบอกความมั่นคง หรือด้านคู่ครองสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยนะครับนี่นะฮะแล้วประกอบกับเรื่อง เกษตรดาวเจริญการเงินที่ไปเล็งกับ พฤหัสที่อยู่ภพมรณะที่ผมบอกนะมรณะพันธุที่อยู่ใช่ไหมแล้วสัมพันธ์กับลาภะของเรา ก็ยังมีผลที่ที่ที่เรียกว่า การดำเนินเรื่องและความสำเร็จตรงนี้ด้วยนะครับบวกกับโชคลาภด้วยนะครับและอนาคตที่ผมบอกไว้เลยว่า ดาวศุกร์จะเข้ามาอยู่ข้างหน้านี้นะฮะในเรื่องที่อยู่และจะเกิดความสำเร็จหรือการได้มา อันนี้แน่นอนพันธุก็ไปดีมีทั้งว่า ทั้งบ้านหรือรถอะไรอย่างนี้เป็นต้นด้วยเหมือนกันนั่นแหละครับผมนะฮะคลิปนี้ถือว่าชาวราศีกรกฎอยู่ในจังหวะที่ดีนะฮะและโอกาสหลายๆด้านด้วยนะฮะถ้าท่านกำลังทำอะไรอยู่นะฮะและเรื่องงานหรือการตกลงเจรจางานเงินธุรกิจ ก็เห็นดีด้วยนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ วันนี้ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎนะฮะรับทรัพย์นะฮะและมีโชคมีลาภและความสำเร็จการเงินด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลากันก่อนนะครับผมสวัสดีครับ